โครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตซึ่งดำเนินการโดยการประปาส่วนภูมิภาค จังหวัดปทุมธานีเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีศักยภาพในการเจริญเติบโตสูงที่สุดในเขตปริมณฑลทั้งในภาคเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และแหล่งที่อยู่อาศัย ด้วยทำเลที่ตั้งใกล้กรุงเทพและรายล้อมด้วยสถานประกอบการสำคัญทำให้ชุมชนและโครงการที่อยู่อาศัยขยายตัวอย่างรวดเร็ว การประปาส่วนภูมิภาคตระหนักถึงความจำเป็นในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านน้ำจึงจัดทำแผนงานโครงการก่อสร้างปรับปรุงขยายการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตซึ่งได้รับมติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 จากสถานการณ์น้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา การประปาส่วนภูมิภาคได้พิจารณาปรับตำแหน่งจุดสูบน้ำดิบไปยังอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นบริเวณที่ได้มาตรฐานด้านปริมาณและคุณภาพน้ำเพื่อลดความเสี่ยงในการผลิตน้ำประปาในระยะยาว แต่เนื่องจากสภาวะเงินเฟ้อและการปรับตัวสูงขึ้นของราคาวัสดุก่อสร้าง ส่งผลให้กรอบวงเงินเดิมที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไม่เพียงพอต่อการดำเนินการก่อสร้างในปัจจุบัน โครงการนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์หลักเพื่อเพิ่มความสามารถในการผลิตและส่งจ่ายน้ำประปาและสร้างความมั่นคงด้านน้ำประปาอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี ด้านที่ 1 การจัดการน้ำอุปโภคบริโภคอย่างชัดเจน เป้าหมายหลักของโครงการก่อสร้างสถานีผลิตน้ำแห่งใหม่ด้วยกำลังการผลิตรวม 216,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน สามารถรองรับความต้องการใช้น้ำในอนาคตได้อีก 10 ปี ครอบคลุมผู้ใช้น้ำรวมกว่า 109,000 ครัวเรือน หรือกว่า 200,000 คน โดยจะใช้น้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตำบลบ้านโพ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และดำเนินการติดตั้งระบบต่างๆ ดังนี้ โครงข่ายการส่งน้ำ วางท่อส่งน้ำ ระยะทางรวม 58.75 กิโลเมตร จากสถานีผลิตน้ำแห่งใหม่ บ้านโพ ผ่านสถานีเพิ่มแรงดัน และสถานีจ่ายน้ำได้แก่ ก่อสร้างสถานีเพิ่มแรงดัน คลอง 3 สถานีจ่ายน้ำคลอง 4 และสถานีจ่ายน้ำบึงคำพร้อย ซึ่งได้มีการจัดหาที่ดินไว้พร้อมแล้ว พื้นที่ให้บริการจะครอบคลุมชุมชนในเขตอำเภอธัญบุรี อำเภอคลองหลวง อำเภอลำลูกกา อำเภอหนองเสือ และบางส่วนของอำเภอเมืองปทุมธานี มีวงเงินลงทุนรวม 990.078 ล้านบาท ซึ่งมาจากการจัดหาแหล่งเงินกู้ 100% โครงการให้ผลตอบแทนทางเศรษฐศาสตร์คิดเป็น NPV เท่ากับ 3,549.709 ล้านบาท B2C เท่ากับ 1.44 EIRR เท่ากับ 21.12% ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ได้รับน้ำประปาที่สะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานในการอุปโภคบริโภค เป็นนกลไกสำคัญในการเติบโตทางเศรษฐกิจของชุมชน ทั้งด้านอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และการท่องเที่ยวอย่างมั่นคงต่อไป